คะถ้าสมมติว่าด้ามเริ่มติดใช่ไหมคะติดขัดปุ๊บรูดไม่ค่อยขึ้นนะคะอ่ะอันนี้พิมอยากจะให้ถอดด้ามออกมาเช็คก่อนนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ การถอดด้ามนะคะ ตัวด้ามข้างในนะคะ จะมีน็อตแบบนี้นะคะ จะมีน็อตตรงนี้แล้วเราไขออกเลยจ้า ถอดอันล่างมานะคะ จะเป็นน็อตอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไขอีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ย1 2นะคะ4นะคะเนี่ยเห็นไหมจะมีน็อตอยู่นะคะ ไขเลยนะคะ ทีนี้เราก็ถอดอะไหล่ออกมานะคะปึ๊บ ถอดออกมาปุ๊บนะคะ เราก็เช็คก่อนนะคะ ว่าตัวไอ้กระเดื่องตรงนี้มันโผล่ไหมนะคะ หรือว่ามันมุดเข้าไปข้างในนะคะ บางทีเนี่ยกระเดื่องข้างในมันฝืดค่ะ เราต้องเอาโซแนกฉีดนะคะฉีดดูให้มันหล่อลื่นช่วยให้เขาลื่นขึ้นนะคะ เพราะบางทีมันจะติดฝืดอยู่ข้างในนะค่ะ หรือบางทีเนี่ย ไม่ได้กดปุ่มนี้ค่ะ เพราะเวลารูดขึ้นรูดลงเนาะมันต้องกดทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่กดถ้าสมมติรูดลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะบางทีกระเดื่องข้างในมันพังเลยนะคะเดี๋ยวลองฉีดแล้วนะคะ ฉีดปุ๊บลูกค้าก็ลองรูดนะคะรูดขึ้นรูดลงนะคะ ให้น้ำยามันกระจายนะคะ แบบนี้ เนี่ยตรงนี้ก็ฉีดได้นะคะ ตามบางทีมันติดตรงช่วงนี้มั่งซอกตรงรูด้านล่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เช็คเนี่ยนะคะเพราะบางทีกระเดื่องตรงนี้เนี่ยมันจะแบบมีมุกเข้าไปนะคะเราก็ต้องให้เขาหล่อลื่นขึ้นมานะคะ แบบนี้แต่ถ้ามันไม่โผล่แบบนี้นะคะลูกค้าต้องเปลี่ยนด้ามสถานเดียวเลยเพราะว่าแปลว่าข้างในมันหักใช่ตัวนี้นะคะมันไม่เด้งแล้วมันหักจ้ะนะคะพอมันลื่นแล้วนะคะ ปรับได้เหมือนเดิมแล้วไม่ติดแล้วลูกค้าก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าได้เหมือนเดิมเลยจ้ะ